สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 นะครับค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับก็ให้ทายผลคู่หลักของเราในวันนี้ก็คือคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนั่นเองนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะถ้าทายถูกนะครับก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับทางด้านของแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็โชว์ฟอร์มได้เอกอุเลยนะครับในฟุตบอลคาราบาวคัพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มา2-1นะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าเสียทรงเหมือนกันนะฮะกับการแพ้กับคริสตัลพาเลซมา0-1นะครับชนะ3จาก4เกมหลังสุดทุกรายการนะครับก็คือฟอร์มโดยรวมในระยะหลังนี้ยังถือว่าดูดีพอสมควรนะครับ9นัดในพรีเมียร์ลีกเก็บมา13คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ8ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ขณะที่แอสตันวิลล่านะครับเกมล่าสุดลงสนามในศึกคาราบาวคัพนะฮะก็ตกเป็นเหยื่อของคริสตัลพาเลซเหมือนกันนะครับแพ้มา1-2นะฮะ ส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับเสมอกับบอร์นมัธมา1-1นะครับผ่าน9นัดเก็บมา18คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ4ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่แอนช์ ปรอเทโคกูนะครับนายใหญ่ของฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับวันนี้ยังคงไม่มีวิลซงโอโรแบร์นะฮะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ครับส่วนปัญหาล่าสุดนะครับจะไม่มีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งนะฮะเจ็บมาจากเกมลีกคัพกับแมนซิตี้นั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะฮะต้องรอเช็คความฟิตของซนฮึงมินนะครับกัปตันทีมที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 นะฮะก็จะมีเกยโมวิคาริโอครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะฮะแนวรับประกอบไปด้วยเปโดปอโรคริสเตียนโรเมโรและในวันที่ไม่มีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับก็จะต้องส่งให้ราดูดากูชินนะครับปรากหลังชาวโรมาเนียนะฮะประจำการเซนเตอร์แทนแหละครับส่วนแบ็กซ้ายก็คือเดซินี่อูโดกีนะฮะแดนกลางยังคงมาเต็มนะครับทั้งเจแมดิสันอีบิซูมาแล้วก็เดยันคูลูเซฟสกี้นะครับส่วนแนวรุกแดนบนเนี่ยถ้าเกิดว่าโซนฮึงมินไหวนะครับก็จะได้ออกสตาร์ททางริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับโดยที่จะมี โดมินิกโซลันกี้เป็นหัวหอกตัวเป้าครับส่วนริมเส้นอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นสัมปทานของเบรแนนจอห์นสันนะครับเจ้าของผลงาน7ประตูนะฮะและนาทีนี้ก็เป็นตัวความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์ของทีมด้วยนะครับ ด้านอูไนเอเมรี่นะครับสภาพทีมนี่ full แบบ 100% เต็มเลยนะครับไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะฮะในระบบ 4-4-1-1 นะครับก็จะมีเอมิเลียโนมาร์ติเนสรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยแมตตี้แคชเอซี่คอนซาเปาตอเรสแล้วก็ลูก้าดีนนะครับแดนกลาง 4 คนครับส่งให้จอห์นแม็กกินนะครับเดินเกมร่วมกันกับอามาดูโอนาน่ายูริตีรมันแล้วก็จาคอบแรมซี่นะครับโดยจะมีมอร์แกนโรเจอร์สนะครับทำเกมสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างโอลี่วัตกินส์ครับเจ้าของผลงาน 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมด 154 ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นสเปอร์ที่ชนะไปได้ 69 ครั้งนะครับเสมอกัน 32 นัดแล้วก็เสมอแพ้ไป 53 เกมนะครับ เจอกัน 6 นัดหลังสุดที่ต้องบอกว่าสูสีเลยนะฮะแบ่งกันชนะไปฝั่งละ 3 ครั้งครับโดยเมื่อซีซั่นที่แล้วนะฮะ ทีมที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายชนะได้ทั้ง 2 เกมเลยนะฮะ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อเล่นในบ้านนี่ดุดันเลยนะครับแต่นัดนี้ดูจะมีปัญหาใหญ่นะฮะเพราะว่าจะมาขาดกองหลังตัวเก่งอย่างฟานเดอร์เวนไปดูแล้วมีผลกระทบแน่ๆครับแอสตันวิลล่ามาด้วยสภาพทีมที่ดีครับแถมฟอร์มในลีกก็แกร่งแบบนี้มองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นบิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับซึ่งผมจัดให้เป็นคู่ VIP ประจำค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาถึง5-2 ในฟุตบอลคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นการประเดิมการคุมงานของรุดฟานิสโรยได้อย่างสวยงามมากนะครับหลังจากที่แพ้ให้กับเวสต์แฮมมา1-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดแล้วก็เป็นการคุมทีมนัดสุดท้ายของเอริกเทนฮากนะครับ9 นัดในพรีเมียร์ลีกเก็บมา 11 คะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ขณะที่สิงห์บลูเชลซีนะครับเกมล่าสุดลงสนามในศึกคาราบาวคัพมานะฮะแล้วก็แพ้ให้กับนิวคาสเซิลมา0-2 นะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนี้ก็เจอกับนิวคาสเซิลนี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้2-1 นะครับ เก็บชัยชนะได้ 4 จาก 6 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ9นัด17 คะแนนรั้งอยู่ที่อันดับ 5 ของตารางนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่รุดฟานิสรอยครับวันนี้จะไม่มีเลนี่โยโรไทเรลมาลาเซียแฮร์รี่แม็กควายคอบบี้ไมนูอันโตนี่ลุคชอแล้วก็เมสันเมาส์นะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่มีอัปเดตคืบหน้ามาจากนัดที่แล้วนะครับสำหรับตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับก็จะเรียกองเดรโอนาน่ากลับมาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงในเกมลีกเหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรับก็จะปรับจากกลางสัปดาห์เหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งนุสแซมมาซาวีที่จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับประสานงานกับมาตาเดลิกลิซันโดรมาติเนสแล้วก็ ดิโอโกดาโลนะครับแดนกลางครับจะเป็นการประสานงานกันระหว่างกาเซมิโร่กับมานูเอลอูกาเต้นะครับหรือตรงนี้อาจจะขยับไปเป็นคริสเตียนเอริกเซนก็ได้นะครับโดยที่ตัวรุกแดนบนครับก็จะมีมาคัสแรดฟอร์ดบูโน่แฟร์นันแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดณนาทีนี้นะฮะจะฝากไว้ที่อเลฮันโดกานาโชแหละครับเจ้าของผลงาน 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในทุกรายการฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าก็จะเรียกให้ราสมุสฮอยรุนนะครับกลับมาเป็นตัวจริงรับสัมปทานล่าตะข่ายนั่นเองนะครับ ด้านเอนโซมาเรสกานะครับนายใหญ่ของเชลซีวันนี้จะไม่มีโอมารีเคลิมันนะฮะที่เจ็บอยู่นะครับอีกคนที่เล่นไม่ได้ก็คือเจดอนซานโชนะครับแนวรุกริมเส้นที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะมีการปรับทัพจากเมื่อกลางสัปดาห์แบบ 100% นะฮะเรียกให้บรรดาตัวจริงกลับมาออกสตาร์ทครั้งหนึ่งนะครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะโรเบิร์ตซานเชสรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยริชเจมส์ เวซี่โฟฟาน่าเลวายโควิลแล้วก็มาโลกุสโตนะครับ แดนกลางนะครับก็จะเป็นการเข้าคู่กันระหว่างโรเมโอลาเวียกับมอยเซสไกเซโดแหละครับส่วนแนวรุกนะฮะก็จะมีโนนีมาดูเอเก้นะครับ เปโดเนโตเล่นริมเส้นคนละฟากนะครับส่วนตัวความหวังสูงสุดก็จะฝากเอาไว้ที่โคพาวเมอร์นะครับเจ้าของผลงาน 10 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะกองหน้าตัวเป้าก็ยังใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิมนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 177 ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชนะไปได้ 71 เกมครับเสมอกัน 52 นัดแล้วก็เชลซีชนะไปได้ 54 เกมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่แพ้เลยนะฮะใน 11 นัดหลังสุดที่เปิดบ้านดวลกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับโดยชนะไป 5 แล้วก็เสมอ 6 เกมนะฮะ และถ้าเกิดว่าสามารถ ชนะได้ในวันนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1957 เลยนะครับที่สามารถ ทุบทีมสิงห์บลูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ 3 นัดติดต่อกันนะครับ เชลซีเนี่ยนะครับ เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 4-3 ในการดวลกันนัดล่าสุดนะครับแต่พวกเขาเนี่ยนะฮะไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แบบ 2 นัดติดต่อกันมาก่อนเลยนะครับนับตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมานะครับ ชัยชนะของเชลซีนัดล่าสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อ 5 พฤษภาคมปี 2013 เลยนะครับซึ่งเกมนั้นควรมาต้าเป็นคนยิงประตูชัยนะฮะ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะกำลังเล่นได้คึกคักและดุดันมากครับหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชนะครับแม้ว่าเกมรับจะยังเสียประตูง่ายก็ตามเชลซีเวลาออกนอกบ้านยังหาความแน่นอนไม่เจอครับแพ้ถึง2จาก3เกมหลังเลยนะครับมองว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะฮะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บชัยชนะได้นะครับแต่คู่นี้นะฮะผมยังขอไม่ confirm แล้วกันนะครับขอเช็คข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงเย็นๆค่ำๆอีกหน่อยนึงนะฮะและเดี๋ยวแนวทางสุดท้ายนะครับจะส่งให้เพื่อนๆเหมือนเดิมครับในหมู่บ้านของเรานะครับใครที่สนใจนะฮะจัดกันมาได้เลยนะครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือ @zeanmhee98 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับซึ่งนอกจากคู่นี้แล้วนะครับเรายังมีแนวทางดีๆคู่อื่นๆอีกมากมายครับรวมถึงโครงการชุดสเต็ปจัดให้เหมือนเดิมนะครับก็รีบจัดกันเข้ามาได้เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านขยับไปลุ้นกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักกับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับกัดบักแพ้ให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมา1-2 ในฟุตบอล DFB โพคาลนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดเสมอกับไมซ์มา1-1นะครับ3เกมหลังในลีกนี่ผลงานไม่ซ้ำเลยนะครับ8นัดเก็บมา10คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ11ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ขณะที่แวร์เดอร์เบรเมนนะครับเกมล่าสุดเอาชนะพาเดอร์บอลมา1-0 ในศึก DFB โพคาลนะครับส่วนเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาสนุกเลยนะครับ2-2นะฮะ8นัด12คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ9ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่สิงห์หนุ่มกัดบักกันก่อนนะครับภายใต้การคุมทัพของเคเลโดเซลเน่นะครับวันนี้จะไม่มีลูกาเนสนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับขณะเดียวกันนะฮะต้องรอเช็คความฟิตผู้เล่นอีก5คนนะครับนั่นก็คือโยนาสซอมลินนะครับนิโกเอเวดี้ยานโอคอฟสกี้นาธานเอ็นกูมูครับแต่ว่าก็น่าจะได้ตัวแฟรงค์โอนุรัตน์นะครับกลับมาเป็นตัวจริงให้กับทีมได้นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-4-2 นะฮะก็จะมีโมริสนิโคลัสนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยโจสกาลี่โคอิตาคุระมาวินฟรีดิตแล้วก็สเตฟานไลเนอร์นะครับ ขณะที่แดนกลางครับก็จะมีแฟรงค์โฮโนรัตนะครับร็อกโคไรท์นะฮะยูเลียนไวเกิลแล้วก็เควินสเตอร์เกอร์นะครับส่วนแดนหน้าครับจะเป็นการประสานงานกันระหว่าง อาเลซานเพลอาจอมเก่าครับกับทางด้านของทิมคลายดินส์นะฮะเจ้าของผลงาน 6 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ในซีซั่นปัจจุบันครับและจะเป็นตัวทีเด็ดสำหรับทีมในเกมนี้ด้วยนะครับ ด้านโอเล่แวนเนอร์นะครับมีปัญหาให้ต้องกังวลอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะเพราะต้องเช็คฟิตนักเตะถึง7คนด้วยกันนะครับนั่นก็คือ ยัสซิน เอนจินมาแอนโทนียุงเยนสตาร์เกอร์นิคลาสสตาร์กมิลอสเวลโควิชอาเบตนันคีซี่แล้วก็ฐานะของมาโกกรูนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-4-2-1 นะฮะก็จะมีมิเชลเซตเทอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ3เซนเตอร์นะฮะถ้าแอนโทนียุงไหวนะฮะก็จะลงประสานงานกับยูเลียนมาลาตินีแล้วก็มาโกฟิดิชนะฮะแดนกลางครับส่งให้เซนนี่ลีเน่นนะครับคุมเกมกับเยนสตาร์ถ้าเกิดไหวนะครับโดยที่ริมเส้นสองฟากเป็นเดริกเคิร์นกับทางด้านของเฟลิกอากูนะฮะแนวรุกแดนบนครับใช้มิเชลไวเซอร์เล่นกันกับโรมาโนชมิดนะครับส่วนตัวความหวังสูงสุดในแดนหน้านะฮะก็จะฝากเอาไว้ที่มาวินดุกนะครับเจ้าของผลงาน4ประตู3แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา110 ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นแวร์เดอร์เบรเมนนะครับที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปได้42 ครั้งนะครับเสมอกัน27 ครั้งแล้วก็เป็นกลัดบักนะครับชนะไปได้41 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเนี่ยนะฮะผลงานเกมลีกยังคงหาความแน่นอนไม่เจอนะครับแม้จะชนะในบ้านมา2เกมติดต่อกันแล้วแต่ก็เป็นการชนะคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้แข็งมากนะครับ เบรเมนช่วงหลังก็เป็นทีมที่แพ้ยากด้วยครับเชื่อว่ามีดีพอที่จะมาหยิบแต้มกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชียร์ที่เบรเมนดีกว่าครับกับเรทที่มันรองอยู่ 0.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านขยับไปลุ้นกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับ ก็คู่แรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับทางของลาสพาลมาสนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับแอตเลติโกมาดริดนี่เอาชนะบิ๊กมา2-0นะครับในศึกโกปาเดลเรนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดแพ้ให้กับเรอัลเบติสมา0-1นะครับ11 นัดเก็บมา20 คะแนนครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ 4 ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ขณะที่ลาสพาลมาสนะครับเกมล่าสุดลงสนามในโกปาเดลเรมาเช่นกันนะครับแล้วก็เอาชนะออนตินเยน่านะครับมาถึง7-0เลยทีเดียวนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะฮะเอาชนะจิโรนามา 1-0 นะครับก็เป็นการชนะมา3นัดติดต่อกันทุกรายการนะครับ11 นัด 9 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 18 ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เดโก้ซิเมโอเน่นะครับวันนี้ยังคงไม่มีเซซ่าอัสปลิกเวต้ากับโรแบงเลอนอมังนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้นะครับขณะเดียวกันนะฮะต้องรอเช็คความฟิตของทางด้านโตมาเลอมากับมาโกสยอเรนเต้นะครับที่มีปัญหาสภาพร่างกายอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็จะมียานโอบลักรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยอักเซลวิเซล โฮเซ่มาเรียคิเมเนสนะครับแล้วก็คาบีกาลันนะครับแดนกลางส่งให้โรดิโกเดอปอคุมเกมร่วมกันกับโกเก้นะครับวิงแบ็กสองข้างก็เป็นนาเวลโมดิน่ากับซามูเอลลีโน่นะครับโดยที่คู่หน้านะครับ โดยที่ตัวรุกนะครับก็จะเป็นฮูเลนอาวาเรสครับประสานงานกับตัวความหวังสูงสุดอย่างอองตุนกริสมันนะครับเจ้าของผลงาน4ประตู5แอสซิสต์นะครับโดยที่กองหน้าตัวเป้าก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอตรับหน้าที่ในการพลิสกอร์นั่นเองนะครับ ด้านดิเอโกมาร์ติเนสนะครับนายใหญ่ของลาสพาลมาสเนี่ยนะฮะวันนี้จะไม่มีวาวินพักนะครับเอนโซ โลอัวดิเซ่นะครับแล้วก็อัตนันยานาไซนะฮะที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-3-3 นะฮะก็จะมีดิงโก้ฮอคาสครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยบิติโลซาดาอเล็กซ์ซัวเรสสกอตแมคเคนนาแล้วก็อเล็กซ์มูนยอสนะครับแดนกลางนะครับส่งให้คีเรียนโรดิเกสครับเดินเกมร่วมกันกับดาริโอเอสกูโกนะครับแล้วก็รวมถึงโคเซ่กัมปัญญาด้วยนะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีฟาบิโอซิลวาเล่นริมเส้นครฟากับอัลเบโตโมเรโรนะครับส่วนกูฮอกตัวเป้าครับก็จะมีโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่รับหน้าที่ในการเพสกอร์นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 11 ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นตาหมีที่คมขาดนะครับชนะไปได้ 9 นัดแล้ว ก็แพ้ไปแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยฟอร์มระยะหลังแผ่วหนักเหลือเกินครับเป็นผลมาจากการขาดกองหลังตัวหลักอย่างเลอนอร์มังนะฮะเกมรุกปีนี้ก็ยังจูนเครื่องได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับลาสพาลมาสเดินทางมาด้วยความมั่นใจสูงส่งครับมองว่าเต็มที่นะฮะก็จะแพ้แค่ลูกเดียวครับคู่นี้ให้เชียร์ที่ลาสพาลมาสเลยนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 1.5 นะครับ คู่ต่อมาของศึกลาลิก้าสเปนนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับกับกาตาลันดาร์บี้นะครับการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนากับเอสปันยอลนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับลงเตะเกมเอลกลาซิโกมานะครับแล้วถล่มเอาชนะเรอัลมาดริดไปถึง4-0เลยนะครับก็เป็นการชนะมา 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับยิงรวมกันไปถึง 21 ประตูนะฮะ 11 นัดเก็บมา 30 คะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางลาลีกาสเปนนะครับ ขณะที่เอสปันยอลนะครับเกมล่าสุดเอาชนะซานตรีเรโซมา 4-0ครับในศึกโกปาเดลเรนะฮะส่วนเกมลีกล่าสุดครับแพ้กับเซบีย่ามา0-2นะครับเป็นการแพ้นัดที่ 5 ในรอบ 6 เกมหลังในลีกนะฮะ 11 นัดเก็บมา 10 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 17 ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่บาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิกกันก่อนนะครับยังไม่มีมาร์คเบนาวโรนัลอาราโฮอันเดรียสคริสเตนเซนมาร์คอังเดแทชเตเกลเฟรานตอเรสนะครับแล้วก็ต้องเช็คความฟิตของเอริกาเซียอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ การจัดทัพวันนี้นะครับก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับวันนี้มีข่าวว่าอาจจะเป็นวอเชคเชสนี่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าจะ เป็นอินยากิเป็นย่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับส่วนแดนกลางนะครับส่วนแดนรับนะครับก็จะประกอบไปด้วยชูสกุนเด้นะฮะเปากูบาซี่อินยิโกมาติเนสแล้วก็อเลคันโดเบลเด้นั่นเองครับ มิดฟิลด์คู่กลางครับใช้เป็นเปดีคุมเกมร่วมกันกับเฟรนกี้เดยองนะครับส่วนแนวรุกด้านบนครับก็มาจัดเต็มมากเลยนะครับ เป็นการประสานงานกันระหว่างลามีนยามาลนะครับดานี่โอโมแล้วก็ราฟินยานะครับกองหน้าตัวเป้าครับก็จะฝากความหวังในการผลิตสกอร์เอาไว้ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเจ้าของผลงาน 19 ประตู 4 แอสซิสต์นั่นเองนะครับ ด้านเอสปันยอนนะครับของมาโนโลกอนซาเลสนะครับก็ยังไม่มีเปาโลซาโน่นะฮะแล้วก็ต้องรอเช็คความฟิตของเอดูเอ็กซ์โปซิโตนะครับโคเซ่กราเกรานะครับรวมไปถึงเฟร์นันโดกาเรโรด้วยนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทัพในวันนี้นะครับมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับก็จะมีโยนกาเซียนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยไบรอันโอริบานเลโอนาโดเลอันโดรกาเบรานะครับแล้วก็มาลาสคุมบาลานั่นเองครับแดนกลางครับส่งให้อับโรอากวาโดนะครับคุมเกมกับอเล็กคาวครับโดยที่วิงแบ็กสองข้างเป็นกาลอสโรเมโรนะครับกับโอมาเอลฮิลาลีนะครับตัวทำเกมครับเป็นชอฟเฟรกาเลลัสนะครับโดยที่คู่หน้าจะใช้เป็นคาบีปัวโดนะครับประสานงานล่าตะข่ายกับอเลโคเบลิสนะครับซึ่งเพิ่งจะยิงแฮตทริกมาในเกมที่แล้วนะครับในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับก็จะเป็นทีเด็ดในการผลิตสกอร์ให้กับเอสปันยอนในวันนี้นะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 69 ครั้งครับบาร์เซโลนาชนะไปได้ถึง 45 ครั้งนะครับเสมอกัน 17 นัดแล้วก็แพ้ไป 7 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเอสปันยอนผลงานในลีกขาลงสุดๆไปเลยครับเกมรับเสียประตูง่ายเกมรุกยิงไม่ค่อยได้ด้วยนะครับส่วนทางกับบาร์เซโลนาครับที่ชนะมาแบบหล่อต่อเนื่องครับเชื่อว่าจะเป็นฝ่ายทุบชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นฮะคู่นี้เฉียบที่บาร์เซโลนาเลยนะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 2.25 นั่นเองนะครับ อีกคู่หนึ่งของศึกลาลิก้าสเปนประจำค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างแอตเลติกบิลเบากับทางด้านของเรอัลเบติสนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับแอตเลติกบิลเบาเสมอกับมายอร์กาไป0-0นะครับเกมลีก7นัดหลังนะฮะแพ้แค่เกมเดียวนะครับ11 นัดเก็บมา18คะแนนครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ5ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ขณะที่เรอัลเบติสนะครับก็เอาชนะโจเบโรมาถึง6-1ในศึกโกปาเดลเรนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนี่เอาชนะแอตมาดริดมา 1-0 นะครับก็เป็นการชนะมานัดที่3ในรอบ4เกมหลังสุดในลีกนะครับ11 นัด18คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ6ของตารางลาลิก้าสเปนนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เอเนสโต บาลเบเด้นะครับนายใหญ่ของฝั่งแอตเลติกบิลเบานะครับก็ยังคงขาดอูไนซีมอนนะครับนายทวารมือหนึ่งที่ยังคงเจ็บอยู่นะฮะขณะเดียวกันนะครับต้องรอเช็คความฟิตของดานี่บีเบียนปากระหลังตัวเก่งนะครับแต่ก็น่าจะได้ตัวอินยากิวิลเลียมส์นะครับแนวรุกตัวเก่งเนี่ยหายเจ็บกลับมาประจำการให้กับทีมได้นะครับ การจัดทัพในวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ฮะก็จะมีจูเลนอากิเลซาบาล่านะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแนวรับประกอบไปด้วยออสการ์เดมากอสดานี่บีเบียนนะฮะถ้าเกิดว่าฟิตพอก็จะได้เป็นตัวจริงกับไอตอปาเรเดสนะครับแล้วก็อีกฟากหนึ่งของตำแหน่งฟูลแบ็กนะครับก็จะเป็นยูริเบชิเช่นั่นเองนะฮะ ขณะที่แดนกลางนะครับก็จะมีมิเกลเยาเรกีซ่านะครับประสานงานคุมเกมร่วมกันกับอินยิโกรูอิสเดกาลาเลต้านะครับส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีพี่น้องวิลเลียมส์นะครับโดยที่ตัวความหวังสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่อินยากี้นะครับเจ้าของผลงาน3ประตู4แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าครับก็จะเป็นกอก้ากูรูเซต้านะครับเจ้าของผลงาน2ประตู2แอสซิสต์ล่าตะข่ายนั่นเองนะครับ ขณะที่เรอัลเบติสของมานูเอลเปเยกรีนี่นะครับยังคงไม่มีวิลเลียมคาวันโยครับอิสโกโจวานนี่โลเซลโซนะครับแล้วก็ไอตอรุยเบาที่ยังเจ็บอยู่นะฮะขณะเดียวกันครับต้องรอเช็คความฟิตของมาร์คโรค่านะครับแล้วก็เอ็กตอร์เบเกรินครับที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-4-2 นะฮะก็จะมีรุยซิวานะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยยุทซูฟซาบาลีมาร์คบาตราดีเอโกยอเลนเต้แล้วก็โลแมงแปโรนะครับ แดนกลางครับส่งให้ปาโบฟอร์นาวครับเดินเกมร่วมกันกับจอห์นนี่กาโดโซเซจีอันติมิราแล้วก็อับเดเอสซาซูลี่นะครับส่วนแดนหน้านะครับก็จะเป็นการประสานงานกันระหว่างชิมี่อาบิล่ากับทางด้านของวิตอร์โรเก้นะครับที่ยิงไปแล้ว2ประตูนะครับอันนี้ก็เป็นหัวหอกที่ยืมมาจากสโมสรบาร์เซโลนาด้วยนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 58 ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นแอตเลติกบิลเบานะฮะที่ชนะไปได้ 22 นัดครับเสมอกัน 18 นัด แล้วก็แพ้ไป 18 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแอตเลติกบิลเบาอาจจะเสมอมาในเกมที่แล้วก็จริงนะครับแต่เมื่อได้เล่นในบ้านนี่ต้องถือว่าแข็งแกร่งแบบมีมาตรฐานเลยนะครับชนะไปถึง3จาก6เกมฤดูกาลนี้นะครับด้านเรอัลเบติสเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ค่อยดีด้วยนะครับมองว่าจะโดนบิลเบาเช็คบิลในที่สุดนะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่แอตเลติกบิลเบาดีกว่านะครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็ไปดูกันที่บิ๊กแมตช์ของศึก เกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับซึ่งก็เป็นคู่ที่เตะเร็วด้วยนะครับการเจอกันระหว่างนาโปลีกับทางด้านของอาตาลันตานั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดของนาโปลีนะครับเอาชนะเอซีมิลานมา2-0นะครับเป็นการชนะมา 6 เกมติดต่อกันทุกรายการแล้วนะครับ10 นัดเก็บมา 25 คะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ ขณะที่อาตาลันตานะครับเกมล่าสุดเอาชนะมอนซ่ามา 2-0 ครับเป็นการชนะนัดที่ 5 ในรอบ 6 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับ10 นัด 19 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 3 ของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อันโตนิโอคอนเต้นะครับนายใหญ่ของนาโปลีฮะวันนี้ขาดผู้เล่น 2 คนครับก็คือเลโอนาร์โดสปินาโซล่านะครับแล้วก็ซานิสลาฟโลบอตกานะครับที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้นะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับ 4-3-3 ครับอเล็กซ์เมเรสรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยโจวานนี่ดีลอเรนโซอาเมียรามานีอเลสซานโดบรอนโจโนแล้วก็มาติอาโซลิเวล่านะครับแดนกลางนะฮะใช้เป็นฟรองก์องกิซ่าครับคุมเกมร่วมกันกับบิลลี่กิลมอร์แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับส่วนแดนบนนะฮะริมเส้นสองฟากจะเป็นมาเตโอโปลิตาโน่นะครับแล้วก็ควิชาควารัสเคเลียฮะความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์ครับก็จะฝากเอาไว้ที่โรเมลูลูกากูนะครับเจ้าของผลงาน 6 ประตู 5 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งผู้มาเยือนครับจานเปโรกาสเปรินีนะครับยังคงขาดผู้เล่นหลายคนเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจอโจสกาวินีนะครับจาลูก้าสกามาก้านะฮะมาโกเบรชานินีนะครับแล้วก็โอดิลอนคอสซูนูที่เจ็บทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำให้วันนี้นะครับในระบบ 3-4-2-1 ครับจะมีมาโกคาเนเซคีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ3เซนเตอร์ก็จะมีเบรัตจิมซิตินะฮะประสานงานกับอิซักเฮนนะครับแล้วก็ เซอัตโคลาซินัชนะฮะส่วนแดนกลางครับก็จะส่งให้มาเทนเดอรอนนะครับคุมเกมร่วมกันกับเอเดซอนครับริมเส้น2ฝ้าจะเป็นราอูเบลาโนวากับดาวิเดซัปปาคอสตานะครับแนวรุกครับก็จะมีชาลส์เดอคาเทราเรอร์นะครับกับร่างของอเดโมลาลุกมันนะฮะโดยที่ความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์ครับก็จะฝากเอาไว้ที่มาเตโอเรเตกีนะครับเจ้าของผลงาน 14 ประตู 4 แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 54 ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นนาโปลีที่ชนะไปได้ 21 นัดเสมอ 14 นัด แล้วก็แพ้ไป 19 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับนาโปลีเนี่ยกำลังติดเครื่องยาวๆเลยแหละครับเกมรุกผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องครับเกมรับไม่ค่อยเสียประตูง่ายด้วยนะครับด้านอาตาลันตาเนี่ยเป็นบอลสายบู๊เกมรุกดีครับแต่เกมรับยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับต้องมาเจอกับทีมที่เล่นด้วยความแน่นอนอย่างนาโปลีแบบนี้ดูแล้วมีลุ้นจะพังกลับไปครับก็คู่นี้ให้เชียร์ที่นาโปลีดีกว่าครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่แอสตันวิลล่านะครับแวร์เดอร์เบรเมนลาสพาลมาสบาร์เซโลนาแอตเลติกบิลเบาแล้วก็นาโปลีนะครับส่วนคู่ VIP ของเรานะครับใครที่อยากจะทราบผลนะฮะก็ต้องมาตามนี้เลยนะครับสำหรับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับในนี้นะครับนอกจากจะมีของดีของเราแล้วนะครับยังมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะก็ทายคู่หลักของเราเนี่ยแหละนะครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับทายในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับสำหรับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับคลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ